สวัสดีค่ะ Fun Paper วันนี้เราจะมาทำสนับมือเอาไว้สู้กับสัตว์ร้ายเหล่าร้ายกันค่ะ ไปค่ะ ไปเริ่มต้นทำกันค่ะ เราต้องการกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาด 8 คูณ 8 5 แผ่น ก็คือเท่ากับนิ้วมือของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่านิ้วมือเล็กเราก็ต้องลดขนาดลงมานะคะ ก็อาจจะประมาณ 6-7 เซนค่ะ นิ้วมือเด็กๆนะคะ แต่ตัว 8 เซนนี่ก็คือนิ้วมือสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ตัววงแหวนนี้เราก็สามารถปรับขนาดได้บ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่านิ้วไม่ได้เล็กมากไป ก็อาจจะใช้ 8 เซนได้ เพราะว่าเราก็ ใส่ห่วง ทำปรับขนาดได้ค่ะ เวลาเราใส่นะคะ เวลาเราพับเราก็พยายาม รีดให้เรียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะใช้รอยพวกนี้เนี่ยในการพับ ทำให้เกิดรูปร่างค่ะ เห็นไหมคะ สุดท้ายเราก็คลี่ออกมา ต้องพยายามทำให้เกิดรอยชัดๆนะคะ ตัวนี้เราโค้งเป็นวงแหวนค่ะ จัดรูปทรง ใกล้สำเร็จแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราจัดรูปทรงเท่านั้นเองค่ะ เราจะดันอีกฝั่งนะคะ ให้พองมานิดนึงค่ะ จากนั้นก็จัดรูปทรงค่ะ ตรงนี้วงแหวนตรงนี้เราก็ พับ สอดเข้าไป ตรงร่องนะคะ เขาจะมีร่องให้สอด เห็นไหมคะ ก็จัดให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงถ้าเกิดน้องๆชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เรามีวิดีโอใหม่ๆ มาให้น้องๆได้ชมกันอยู่ตลอดเลยค่ะ ยังไงก็ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีจ้า